ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับในแอนเกมเมอร์นะฮะ อยู่ใน TNT RUN นะ แต่แต่ไม่ใช่มินิเกม TNT RUN นะฮะ skin ผมเป็นผู้หญิงนะ คลิปนี้ผมจะมาทำคลิป คลิป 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 จาน นะฮะ จอจานคืออะไร เฉลยคลิปนะฮะ อืม งั้นบอกใน จีบ <laughs> มาเพราะเราหาจีบคนอื่นกัน ไม่เอาอันนี้ ไม่เท่ ไม่รอ รอรอจริงปะ แล้วทำอะไรกันตรงนั้นอ่ะ งั้นพวกเราไปเข้าเซิร์ฟไหนดี งั้นผมขอเข้าเซิร์ฟการอยู่รอดแล้วกันนะ อาจมีผู้ชายนะ โอ้โห แบตจะหมด โอ้ สวัสดี เอา โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บ ตรงมาตีวะโอ้ย แล้วมันมันไม่ใช่แหลกสิ ไม่ใช่ โอ้โหอัดแบตอยู่เลย โอ้ ทำไมชีวิตกอไก่ซี ชีวิตของกะผมเป็นแบบนี้ งั้นเรามาจีบสาวเถอะ จีบผู้ชายเถอะ งั้นก็ใช้ที่เหมาะสมแล้วกัน นี่เอาคนนี้แล้วกันนะ ผมจะจีบเขากันนั่งยงให้นั่งนะ เดี๋ยวนี้ทำไมพูดไม่ชัดวะ ไปตามเขาไปกันเถอะโอ้ยเกือบเลยนะ แย่งแย่งขนแกะ เราเอาขนแกะกันเถอะ แกะแกะ โว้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  เยี่ยมไปเราได้แล้ว โอ้ย ไปกันเถอะกัน หมูอยู่นู่นนะ โอ้ยตาย แมปไม่ลงไปไม่ได้อีตูเลย ช่วงนี้โทรศัพท์ผมเป็นไรไม่รู้แมปมันมันก็ไม่โหลด ก็ปรับปานี้แล้วกัน แมปยังไม่โหลดเดี๋ยวนะท่านผู้ชมแต่ผมผมยังไม่โหลดเลยมันจะเริ่มแล้ว อืม เดี๋ยวงั้นเราไปหาอาหารกันเถอะ อาหารอ้าวไม่ต้องหาอาหารก็อาหารเรามีแล้ว ผมลืมไป เราจะได้จีปะเนี่ย โอ้มีมีคนชาวล็อกอยู่ตรงนั้นนะคะเอา แบบผมเป็นอะไรไม่ไม่โหลด ถ้าไม่ชอบข่าวดีนะฮะ ในในเซิร์ฟ TNT RUN มีคนเล่น คนไทยเคยเล่นนะฮะ พูด แบบ ผู้ชายเออจริงไหม นะผมไปตาย กูเกลียดเว้ย เพเยอร์ อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ ต้องคนหล่อๆจริงเปล่าเซิร์ฟนี้ ไม่ใช่ละงั้นไปหา เอาผู้ชายดีกว่า สวัสดีปีใหม่ใส่พี่ สวัสดี ทำไม อ๋อ ไหนที่น้องเหรอนี่ กระโดด สวัสดี สวัสดี เฮ้ยโยกได้ไม่ช่วย ไม่ขอบคุณมากเลยเหรอเนี่ย สวัสดีกูขอสวัสดีตัวได้กูไปกูขอด้วยโอ้ยอย่าอย่าทำละ น่าสมน้ำหน้างั้นผมขอไป ไปลาวาเลย โอ้ รีเพอร์ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดี เฮ้ย โอ้เฮ้ยไม่สนใจกันมั่งเลยเหรอเนี่ยสวัสดี สวัสดีเนมงั้นเราตามไอเสื้อเป็ดไปก็แล้วกัน สวัสดีปีใหม่ สวัสดี ผมล็อกผมล็อกอยู่นะฮะช่วงนี้ผมล็อกอยู่โอ๊ยล็อก ล็อกมากเกินไปท่านผู้ชมครับผมล็อกเห็นเห็นผมไหม นี่ง่ายง่ายโอ้ยง่ายง่ายง่าย โอ้ โอ้ใครมาบัง ใครมาบังกับผมเนี่ย ไม่ต้องทำคลิปอีกก็ได้หรอกนะเล่นแบบธรรมดาก็ได้นะ ฮ่าฮ่าแกล้งเขาโว้ย ถ้าผมพูดคำหยาบมากเกินไปเดี๋ยวที่ว่าที่ที่ผมพูดว่าคำหยาบมากเกินไปก็ ผมก็อยากจะรู้ ขอไปเล่นบล็อกอันอื่นนะเพราะอันนี้มันนานหน่อยนะเชื่อผมดิ ออกกันเถอะ ใส่กกนไม่ไม่บอก นี่เกม TNT Run จ้านะจ้าขอขอร้อง คนข้าเธอได้โปรดนะจ้าเออ ไม่ใช่ โอ้ยเบ็ดจ้า คุณ คน สั่งสั่งมาคารวะ โอ้ แหลกจังเว้ย โอ้เตอร์ฟัก ใครจะไม่มาหาผมได้เลย เย็ด โอ้ ใครทำไม่เป็นว่า ผมยังทำเป็น เกมแล้วนะฮะเริ่มเกมแล้วเริ่มเกมแล้วนะครับ โอ้ครับ ผมจะอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็จะไป เอาท่านผู้ชมขอตัดคลิปก่อนนะมัน อ่าครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมจะทำการออกแล้วนะฮะโอ้ ชิตเล่นเกมอะไรดีนะฮะ Survival ครับดีกว่าไหมเอา Survival นะฮะ งั้นผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าไหม อ่ะยังไม่จบหรอก เพิ่งถ่ายได้ไปไปนะโอเวนเวนกับผมขอตัดคลิปครั้งหนึ่งครั้งเดียวนะครั้งเดียวอย่า ด่า อย่าอย่า อาท่านผู้ชมครับ ผมผมมีข่าวดีกับท่านผู้ชมครับผมจะเลิกทำคลิปใหม่ครับดีหรือเปล่าครับเซิร์ฟทีเซิร์ฟที ที เอ็น ที แล้วนะครับผมจะเลิกทำนะ ถ้าผมเผลอเมื่อไหร่นี่ ถือว่ากันแล้วนะ แต่แต่ถ้ามันเข้าได้เราก็จะทำเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมถ้ามันเข้าได้เราก็ผมจะทำให้ท่านผู้ชมเห็นเลยฮะ จริงไหมถ้าถ้าผมทำได้นะ ท่านผู้ชมอยากให้ผมจบเพียงแค่นี้ใช่ไหมครับอ๋องั้นก็ได้นะครับสวัสดีครับ บาย อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าอย่าลืมคอมเมนต์ติด Wi-Fi ด้วยนะฮะอ่ะ แล้วก็กดไลค์ Subscribe เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ บาย